สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูเบียร์อีกแล้วนะคะ วันนี้ครูเบียร์จะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้เรื่องผลไม้หลากสี มีประโยชน์อย่างไร เราไปเริ่มเรียนรู้กันเลยค่ะ ว่ามีสีอะไรกันบ้าง ผลไม้สีแดง หรือผลไม้สีแดงม่วง ได้แก่ แตงโม ส้มโอแดง แอปเปิ้ลแดง ทับทิม สตรอเบอรี่ เชอร์รี่ มีประโยชน์ช่วยบำรุงปอด ช่วยป้องกันการเกิดมะเร็งตามอวัยวะต่างๆในร่างกาย ผลไม้สีม่วง ได้แก่ บลูเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่ องุ่น ลูกพรุน ช่วยต้านอนุมูลอิสระ มีวิตามินซีและอีสูง ป้องกันมะเร็งได้หลายชนิด ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ลดคอเลสเตอรอลในเลือด ผลไม้สีส้มได้แก่ มะม่วง ส้ม มะละกอ ขนุน แคนตาลูป สับปะรด ทุเรียน ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ในร่างกาย ช่วยลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือด และช่วยบำรุงดวงตา ป้องกันโรคจอประสาทตาเสื่อม โรคต้อกระจก และบำรุงผิวพรรณ ผลไม้สีเขียว ได้แก่ แอปเปิ้ลเขียว องุ่นเขียว อะโวคาโด ฝรั่ง กีวี มีสารต้านอนุมูลอิสระ ลดการเกิดริ้วรอย ช่วยกระตุ้นระบบขับถ่าย กระตุ้นการสร้างเซลล์เม็ดเลือดขาว สร้างภูมิคุ้มกันของร่างกาย ผลไม้สีขาวและสีน้ำตาล ได้แก่ แก้วมังกร ลิ้นจี่ ลองกอง เงาะ มังคุด ลดการแบ่งตัวของเซลล์มะเร็ง ช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือด ลดไขมัน ความดัน ลดโอกาสการเกิดภาวะหัวใจล้มเหลว เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ รู้จักลักษณะของผลไม้ สี และประโยชน์ของผลไม้กันไปแล้ว เด็กๆ อย่าลืมรับประทานผลไม้ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันเปิดเทอม บ๊ายบาย